พระพุทธรูปตั้งเลยเนี่ย มันบอกอ่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างบนน่ะ เมื่อกี้ เฮ้ย อุ๊ย หลังชนฝาก่อน พี่เพื่อน แล้วดูบรรยากาศแล้วดู เฮ้ย เอ้า กูขับหัว โอ้ แม่งกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โต เอ้า ไอ้เหี้ย มันไม่มีใครอ่ะ เฮ้ยพี่เดี๋ยว ผมเดินไปแล้ว เฮ้ย เหี้ยแล้วกู พี่เสียงในห้องน้ำอีกแล้ว พี่ฟังเสียง เฮ้ย ไอ้ส้นตีนเลย ก็วัดดวงอย่างนี้แหละ เพราะกูถ่ายรายการจบกูก็อุทิศบุญให้ เฮ้ยพี่ แม่งไอ้เชิญไอ้เชิญตาพีใครก็ได้เข้ามาหน่อยดีกว่า ประตูปิดอยู่ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียง เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ข้างบน นี่ มันก้องนุ่มครับ ซึ่งมาจากข้างบนก่อนหน้านี้มีเสียงผู้ชายใหญ่ โอ้ ที่นี่หมาหอนเกลียวและกราบขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์ได้พี่นะ อะไร เย้ย 100 คนครับ ดูนั้นแชร์เปิดสถานไปนะครับ มึงเข้าไปห้องนั้นก่อน ดูซ้ายดูขวา มันเป็นมือที่จะยื่นจับมึง เดี๋ยวถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เฮ้ย แม่งถอยไป อุ้ย ถอยไปไกลไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง มึงจะไปไหน
มึงจะไปไหน
อะไร
พ่อ เห็นปะ
วิ่งดิเชียว วิ่งดิ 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 เทียน เทียนและของไหว้
นี่จะต้องมียันต์
ยันต์ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาไอ้เชิด อะไร เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ไอ้เชิด เฮ้ย ไอ้เชิดอยู่ไหน
กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว
ไอ้เชี่ยเชิด โอ๊ย ออกมาดิ มึงโอเคไหม เฮ้ย เฮ้ย พี่เดี๋ยว แต่ผ่านอยู่ไอ้เชิด เชิด เป็นไรไหม ฮะ เป็นไร ไหน ไอ้เหี้ย
ปิดตาผม
มันไม่ใช่แค่ปิดตา เดี๋ยว ตาบี ดูไลฟ์สดอยู่ไหม เงยหน้าขึ้นดิ เฮ้ย ไอ้สัส เมื่อกี้นี่มันเป็นร่างที่นั่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ลุกขึ้นดิ มันลึกกว่าเดิมไหมเนี่ย
มึงบอกอย่าเห็นเลย
เฮ้ยพี่ มึงเข้ามานี่เลย แสดงว่าที่มันจะจิกมึงเนี่ย มันไม่อยากให้มึงมองเห็นมัน พี่ดูตาไอ้เชิด
พ่อ
โอ้ย
อะไร
ขวามือ
ไม่เห็นเราอะเฮีย ฮะ ทำไมมันไม่เห็นเราอะ
เฮ้ย ตั้งสติอยู่ด้วยกัน อย่าหนีกัน เข้าใจไหม แล้วพี่บีก็ต้องตั้งสติ เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
แต่ยังไม่แรงขนาดไอ้เชิด เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันยืนอยู่กับเรา
จริงดิ
เสียงมันอีกแล้ว เจอผมหรือยัง
เจอ
ไม่ใช่เชิดอะ
ที่เสียงมัน
ไม่ใช่ มันจะหัวเราะทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ใช่
ฟังเสียง ฟัง พี่ แสงเทียนอยู่ข้างใน
คือมันบอก
แล้วเสียงแม่งหมาแม่งเห่าลง
บอกไม่ใช่
พี่บีครับ เสียงไอ้เชิดแม่งอยู่ข้างนอก แต่เมื่อกี้ในห้องนี้มันคือใคร มานี่มานี่
ไหน
เฮ้ยทำไมหมาเห่าเห่าละงมเลยอะปกติไม่เห่าอย่างนี้ผมครับ
ไม่มี
แม่งมาทุกจุดทุกทางจริงๆเหี้ยนะ มึงเอาไอ้เชิดมาไอ้เชิด
เฮ้ย
เป็นเสียงคำพูดว่า เฮ้ย อะไรวะ พี่ไอ้เชิดอะเมื่อกี้เนี่ยเอาไปดิ
ใช่เหรอ
มันเรียกไปดูอะไร
ใช่เหรอ ใช่ ใช่
เฮ้ย
ไม่แม่งเต็มตาสัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ยช็อก
เอาเหี้ยละ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยเนี่ย
เหี้ยละ
โอ้ย
เดี๋ยว พี่เมื่อกี้พอโผล่ออกไปเป็นอีพลอยพิลายืนอยู่ พี่เงียบก่อน เงียบก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะ ไม่ใช่เชิด หมา เสียงหมาหายไป แปลกไหม เฮ้ยเปิดดิไอ้เชิด เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้แล้วมันเล่นงานผมกับพี่แล้วตอน
ยังสะกดไม่ได้ยัง
เสียงห้องสุดท้าย
ครับ
ดู
เรียกกูเหรอ
เฮ้ย พี่บี มันเป็นคำว่ามึงเรียกกูเหรอแต่เป็นเสียงไอ้เชิด
พ่อ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งตอบนะ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
พี่บีตั้งสติเลย
พ่อเปิดประตูให้หน่อย ผมเข้าไปด้วย
พี่เงียบอย่าไปเชื่อ
พ่อ
กูไม่เปิด
มึงเปิด เปิด
กูไม่เปิดเหี้ย
เดี๋ยวเจอกัน
มึงไปผุดไปเกิดเลยมึงดวงจิตมึงอาฆาตอย่างเงี้ย พี่บี
ครับ อยู่นี่
อย่าเปิดประตูเด็ดขาดนะ
ดึงมึงกูเอามือดึงประตูไว้อยู่
มาแล้ว เห็นกูยัง
พี่อย่าเปิดนะ แม่งจะหลอกล่อไอ้เหี้ย
กูอยู่กับมึงไง ข้างบน
พี่มีไหม แม่งเลยพี่บีข้างบนตี
เอา
1 2 3 ไอ้เหี้ย
พ่อเปิดประตูให้ผม พ่อเปิดประตูให้ผมสิ
อย่าเล่นกับกูอย่างนี้นะ กูบอกอย่าเล่นกับกูอย่างนี้ เหี้ย สติมองให้รอบเมื่อกี้ผมโดนแล้ว แม่งเกาะขากูเลย
ไอ้เชิดผมว่าใช่ ไอ้เชิด ไอ้เชิด ไม่ใช่ทำไมไม่ใช่อย่างนั้นวะ นี่อย่างนั้นวะ
ไปเงิน ใช่มัน ไม่ใช่ไอ้เชิดผมบอกแล้ว
มันยิ้มอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เป็นเสียงพลอยพิลาพูดออกมา เฮ้ยมันเป็นเสียงซ้อนประสาน มากพี่ เนี่ยพี่ คืออะไร
หัวที่สี่อยู่นี่
ไหน
ไหน
หัวที่สี่
ตัวเองเลย
ไป
ไป
เฮียเฮียเฮีย เฮีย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  เฮีย เฮีย เฮียไปไหน เฮีย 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 เชิดเชิดเชิด เฮียไปไหน
มานี่
เฮ้ยเฮียต่อหน้าเลย
พ่อ
เสียงแบบเข้าควรมากเลยเสียงแบบร้องแบบ เมื่อกี้คือเฮียจะหายไปต่อหน้าเราเลยนะเว้ย
ก็นั่นแหละ บรรลัยแล้วนะ
กู
พ่อ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้
เดี๋ยว
ไม่ใช่อย่างนี้
ที่ผมบอกว่าภาพลวงตานี่แหละ มันไม่มีแล้ว เฮ้ย พี่บีเปิดประตูเปิดประตู อยู่หน้าประตูเปิดประตู เปิด เฮ้ย นิ่งนิ่ง พี่บีอย่าช็อกเด็ดขาด ผมคนเดียวพี่ พี่เชื่อผมยังว่าทุกอย่างคือภาพลวงตาที่ผมบอกพี่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไอ้เหี้ยก็มันไม่ ก็อยู่ด้วยกันน่ะ
คนตอนแรกมันมีแต่นี่มันไม่มีแล้ว
เมื่อกี้มันมีเทียนมันมีของ
ตามหาให้ไวที่สุดห้องพี่มองลอดใต้หว่างขาตรงนี้ มองเข้าไป
รอตามหา
มอง
มันไม่
ได้ยินใช่ไหม กูไม่คืน กูไม่คืน
เงียบ
พี่วิ่งออกไปวิ่งออกไป
เงียบ
มันคือลวงตา
เฮ้ย
พี่บี มันคือลวงตา งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาทั้งหมดของเราตรงนี้
ที่เราเห็น
เราโดนทั้งคู่
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคน
กูไม่ใช่
โทษนะพ่อ แล้วมึงเอาเข้าไปทำไม
มึงเอา ใช่มันเหรอวะ
ใช่
แต่กูเหมือนไม่ใช่อ่ะ
ใช่ ใช่พี่ฟังเสียงดีๆเสียงมันจะซ้อน